รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สบายดี
สบายดี
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสบายดีนี่ลาวเอง รายการที่จะสอนภาษาลาว
กับคำศัพท์สุดว้าว และประโยคที่นำไปใช้ได้จริงนี่
นี่ค่ะอาจารย์วันนี้แอบเห็นไหมฝ้ายเตรียมอะไรมาด้วย
อ๋อ น้องฝ้ายอาจารย์ก็เลือกเลือกตาไปเบิ่งอยู่ได้
อ่า ใช่
น้องฝ้ายจับอหย่างมานี่นะ
อันนี้เป็น flashcard ค่ะ ก็คือข้างในเนี่ยเป็นการ์ดรูปภาพ
อ๋อ โอ
ที่บ่งบอกถึงอาชีพต่างๆ
้
คือวันนี้รู้ว่าอาจารย์จะมาสอนคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพ
อืม แม่นแล้ว
เลยเตรียมมาเป็นปึกเลยอืม
ป๊า ดเตรียมมาทั้งหมดเลยทั้งอยู่ในนี่
แน่นอนคือเตรียมถามอาจารย์แต่ยังไม่เปิดให้ดู
อ๋อ
เออ คือจริงๆอะฝ้ายอยากทราบก่อนก่อนที่เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์กันค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนลาวเนี่ยเขานิยมในการประกอบอาชีพอะไรอะคะ
เออ เออ อืม อ๋อจริงๆแล้วเนาะในประเทศลาวเนี่ยเขาเจ้าก็นิยมประกอบอาชีพที่เป็นชาวกสิกรรม
อืม กสิกรรมก็คือการทำการเกษตรแบบนี้เหรอคะ
อ่ะ แม่นแล้วแต่ว่าก็มีหลายอาชีพหลายกว่านั้นแต่ว่ายังบ่บอกได้น้องฝ้าย
อา เออๆค่ะ เออ
เออเพราะว่าอย่างฮู้บ่
ได้เลยค่ะอาจารย์อยากรู้แล้ว
<laughs> เพราะว่าเราต้องไปฟังในช่วง
เรื่องเล่าลาวเองค่ะ
ไปเลย
ตอนอาชีพหลักของประชาชนลาว สปป.ลาวได้มีระบบเศรษฐกิจแบบตลาดเสรี ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม คือ ทำนา ยาสูบ ปลูกข้าวโพด กาแฟ พืชผัก เลี้ยงสัตว์ โดยประกอบอาชีพเกษตรกรรมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประกอบอาชีพเกี่ยวกับอุตสาหกรรม โรงงาน การท่องเที่ยว การให้บริการด้านต่างๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอาชีพอื่นๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยหน่วยเงินของลาวคือกีบลาว และอัตราการแลกเปลี่ยน หนึ่ง บาทไทย คือ สองร้อยห้าสิบสาม กีบลาวโดยประมาณค่ะ
เจ้าเนาะพวกเราก็ได้เห็นอาชีพต่างๆของคนลาวไปทั้งหมดแล้วเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์จะอยากถามน้องฝ้ายเนาะ
ค่ะ
น้องฝ้ายอยากจะเป็นอย่างเนาะตั้งแต่ตอนยังน้อยจนฮอดปัจจุบันเนี่ย
จริงๆอะถ้าย้อนไปตอนเด็กนะคือฝ้ายอะอยากเป็นทันตแพทย์
เออ
หรือว่าคุณหมอฟัน
ทันตแพทย์ อ๋อ
ซึ่งเอ๊ะ พออาจารย์พูดขึ้นมา
เออ
ทันตแพทย์หรือคุณหมอฟันภาษาลาวพูดว่าอะไรคะ
อ๋อภาษาลาวแม่นบ่โอ้คำนี้นะอาจารย์อยากจะเว้าขนาดเลยเออเพราะว่าแนมแนมเออนึกขึ้นมาแล้วอุ้ยสนิทเนาะภาษาลาวก็เจ้าบอกว่าทันตทันตแพทย์แม่นบ่
อา เหรอคะ ยังไง เออ ถูกต้องค่ะ
อ่าภาษาลาวบอกว่าหมอ
หมอ
อ่าปัว
ปัว
แค้ว
แค้ว
หมอปัวแค้ว
หมอปัวแค้วนี่หนูจะได้เป็นหมอฟันจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ด้วยคำคำนี้
ต้องไปปัว
ปัวคืออะไรคะอาจารย์ไปปัวคือไปไหนไปทำอะไรคะ
ไปปัวคือรักษา
อ๋อคำว่าปัวคือการรักษา
เออ แมน
ส่วนแค้วแปลว่า
แค้วก็คือแค้ว
ก็คือฟัน
อ่าแค้วก็คือฟันภาษาลาวเอิ้นแค้ว
อ๋อ หนูเคยได้ยินที่คนเขาพูดว่าปวดแค้วคือปวดฟัน
เออ แมนเจ็บ
เจ็บแค้ว
เฮาบ่ปัว
อ๋อ
เออเฮาบ่ปวดเฮาต้องเจ็บ
เออ เจ็บแค้ว
เออบางคนฟันผุแบบนี้เฮาก็จะเอิ้นว่าแค้วเป็นแมง <laughs> แมงกินแค้ว <laughs> ขอโทษหลายๆอันนี้
<laughs> เฮ้ยหนูชอบ
<laughs> แม่นบ่
นี่ตอนนี้อยากเป็นหมอฟันจริงๆแล้วจะได้พูดกับคนไข้ว่าเนี่ยแมงกินแค้ว
เออ เจ้า <laughs> แค้วเป็นแค้วแมงแบบนี้
เออ อ๋อเอ้ยน่ารักเนี่ยมันเป็นความมีเสน่ห์ของแบบภาษาจริงๆ
เจ้า เออเออเออ เจ้าแม่นแล้ว
จริงๆที่อยากเป็นคุณหมอฟันตอนเด็กเพราะว่าไปตรวจบ่อยค่ะอาจารย์คุณพ่อพาไปตรวจฟันคนฟันแข็งแรงมากกระทั่งที่ว่าฟันน้ำนมจะหลุดเนี่ยไม่หลุดต้องให้คุณหมอถอนเดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันดีกว่าค่ะในนี้ฝ้ายเตรียมมาเยอะเหมือนกันขออนุญาตเดี๋ยวเปิดไล่เป็นคำๆได้เลย
อืม เจ้า เออ อะฮะ ให้อาจารย์เปิดช่วย
ได้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไล่เรียงแต่ละอันกันเลยนะคะอาจารย์
อือฮึ อืม
คือฝ้ายว่าจริงๆการเตรียมการ์ดแบบนี้มันช่วยให้เราแบบจำได้เด็กๆก็นิยมในการใช้อาชีพแรกสัตวแพทย์ค่ะอาจารย์
อืม อืม สัตวแพทย์
อืม
เนาะสัตวแพทย์นี่ภาษาลาวเพิ่นเอิ้นว่าหมอปัวสัตว์
หมอปัวสัตว์อ๋อก็คือปัวคือรักษา
เออ ปัวคือรักษา
หมอรักษาสัตว์
เออแม่นแล้ว
เออก็พูดตรงตัวเหมือนกัน
ตรงอีหลี
ได้เลยค่ะไปต่อเลยนะคะอ่ะต่อไปช่างประปาค่ะ
เจ้าเจ้า อ๋ออันนี้เอิ้นคือกันน้องแต่ว่าเสียงจะต่างกันกับภาษาไทยหน่อยหนึ่งเนาะเพิ่นเอิ้นว่าสร้างปะป๋า
อืม ค่ะ ซางปะป๋า
เออน่าฮักเนาะ
อ๋อ ช่างเป็นซางปะ
<laughs> สร้าง
ซาง
ปะ
ปะ
ป๋า
ป๋า
เอ
โอเคไม่มีคำหน้านี่นึกว่าเรียกคุณพ่อเลยป้าป๋านะ <laughs> น่ารักมากเอออ่ะต่อไปกันอันนี้ตำรวจค่ะ
อ <laughs> เนาะ อืม ตำรวจ
อันนี้พูดแล้วเหรอ
แม่นแม่นแม่นตำรวจอาจารย์ว่าแล้ว
ตำรวจ
ตำรวจ
คุณตำรวจอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> เออพอเอิ้นมาตำรวจไอ้ตำรวจสิไหนน้อง
เรียกแบบนี้วิ่งจับโจรไม่ทันเลยเนี่ยหวานเกิน
เพราะว่าอ้อน <laughs> อ้อนหวานเกินไป
อ้อนคุณตำรวจเอออ่ะต่อไปอาชีพอาจารย์เลยหรือว่าคุณครู
<laughs> เจ้า อ๋อ
อืม
อันนี้มีเกียรติน้อง
ถูกต้องค่ะ
ภาษาลาวเพิ่นเอิ้นนายครู
นายข
เออู เป็นนายได้นี่
อ๋อเป็นนายอ่ะฮะ
เป็นครูพร้อมแล้วเป็นนายนำ
เป็นนายไม่ได้เป็นผู้ชายใช่ไหม
นายครูจริงๆก็จะเอิ้นผู้ชายนั่นแหละเพราะว่าสมัยก่อนก็มีแต่ผู้ชายเป็นครูเนาะ
อ๋อ อ๋อแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือ
เออ
ก็ก็เปลี่ยนไปตอนนี้ก็มีผู้หญิงเยอะที่เป็นครูก็ยังคงเรียกนายครูอยู่
เจ้า เจ้าแม่นแล้ว นายครูแต่ว่าอันถ้าถ้าเป็นนายครูนี่บางคนก็เจ้าจะใส่ในระดับประถม
อ๋อ
แล้วก็มัธยมนี่ก็เจ้าก็จะเอิ้นเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยก็อาจารย์
ซึ่งก็ออกเสียงว่าอาจารย์
แม่นแล้วอา จาน
อาจารย์
น่าฮักเนาะ
เออน่ารักดีค่ะเป็นอาชีพที่มีเกียรติจริงๆค่ะอ่ะต่อไปช่างภาพค่ะ
สร้างภาพเอิ้นคือกันสร้างภาพ
สร้างภาพ
เออหรือสร้างถ่ายรูป
สร้างถ่ายรูป
ถ่าย
ถ่าย
รูป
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 โอเคอุ้ย
รูปเอออย่างนี้นะ
ต้องฟินรูป <laughs> โอเค
นี่เราจะเรียกมาถ่ายรูปนี่ช่างนี่คือกดค้างเลย
ถ่ายรูปช่างถ่ายรูปมาถ่ายรูปให้ค่อยแน่
อ๋อเออน่ารักน่ารักนะคะอันนี้เป็นช่างภาพหรือว่าช่างถ่ายรูปแถมกันไปต่อไปนักแสดงชาย
นักแสดงชาย
นักแสดงชาย
เออชาย
ชาย
นัก
นัก
แสดง
แสดง
ชาย
ชาย
นักแสดงชาย
นักแสดงชาย
อ๋อง่ายง่าย
อันนี้เป็นผู้ชายแล้วก็ถ้าเป็นนักแสดงผู้หญิงนะคะ
คือกันนักแสดงหญิงหูดังอีกแล้วได้น้องเอ๋ย
นักแสดงหญิง
หญิง
หญิง
ขึ้นหูดังอีกแล้วนักแสดงหญิง
นักแสดงหญิง
หญิง
หญิงถ้าเป็นยากอย่าเป็นอาจารย์เป็นพิธีกรดีกว่า
อาจารย์ก็ว่าแล้วอาจารย์พูดสมอยู่ทางบ้านนี่เอาให้จังไหนคันสมมติว่าคอยยิงยิงอยู่นี่
เออแต่ฝึกได้
จะฝึกได้
ฝึกได้ฝึกได้
มันไม่มีอย่างเหนือความสามารถเขา
ถูกต้องค่ะฝึกทุกวันดูรายการเราบ่อยๆอ่ะต่อไปวิศวกร
อ่ะอันนี้ก็คือ วิศวกร
วิศวกร
ตามโตเลย
ตรงตัวแต่ว่าต้องก่
ก่
อน
เขาต้องก่อน
มีหางเสียงอ่ะต่อไปอาชีพนี้ถือว่าประกอบอาชีพนี้กันเยอะชาวนาค่ะ
อ๋อเอิ้นคือกันเนาะ
ค่ะ
เป็นชาวนา
ชาวนา
ชาว
สาว
แบบคลิปก่อนๆเนาะ
อ๋อ
ตอนก่อนๆเออเฮาซาวเดเลขซาวเด
อ๋อจำได้อาจารย์เคยสอน
อันนี้ก็เป็นซาวนา
ซาวนาอ๋อโอเคค่ะ
เสียงก็จะเป็นประมาณนั้น
คล้ายๆกันต่อไปคุณหมอ
เอออันนี้คุณหมอเนาะภาษาลาวบอกว่านายหมอ
นายหมอ
อืม
แล้วถ้าคุณหมอผู้หญิงอะคะ
ก็เป็นก็เป็นนายหมอแต่ว่าแต่ส่วนหลายก็เจ้าจะเอิ้นคำก็เจ้าเอิ้นว่าด็อกเตอร์เป็นด็อกเตอร์แปลว่าหมอได้
ก็คือเรียกด็อกเตอร์เลย
ก็คือหมอแต่ถ้าคนจบด็อกเตอร์
เออแล้วจะเรียกยังไงคะ
เขาเอิ้นปออ๋อ
ฮะไม่ได้จะขึ้นรถไปไหนใช่ไหม
ปอปอแล้วก็อย่อมาจากปริญญาเอก
อ๋อเลยเรียกปออ๋อ
แม่นแล้วบอสั้นมันสิมายุ่งมัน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 สิมาลงกันกับด็อกเตอร์
ก็คือจะได้ไม่งงกันกับคนเป็นคุณหมอ
ถูกต้อง
ไม่งั้นเรียกแบบว่า
เอาเจ้าจบด็อกเตอร์เจ้าเป็นหมอแม่นบอ
เออก็คืองงเลยสรุปไม่รู้ว่าเป็นหมอหรือว่าจบด็อกเตอร์มา
ถูกต้องแล้วอันนี้ขอให้ท่านผู้ชมเข้าใจแบบนั้นเนาะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นอาชีพโดยเบื้องต้นนะคะที่ฝ้ายเลือกมาแล้วก็คิดว่าคุณผู้ชมน่าที่จะอยากรู้
เจ้า
ก็เลยเป็นตัวแทนทิ้งท้ายนิดได้ไหมพิธีกรออกเสียงว่าอะไร กระแอมเลยเหรอ
แอมเลยเพราะว่าบ่เคยเป็นได้นี่นะเทื่อทำอิด
เออ สั้นๆ ค่ะ เออ
ตื่นเต้นตกใจ
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรก
เอามาต้องพูดว่าอะไรคะ
พิธีกร
พิธีกร
อ่า
เออ
พิธีกร
พิธีกร
อ่า
อ่าจะได้พูด
คือบ่อาจารย์คืออยู่บ่
อาชีพของตัวเอง ได้อยู่ค่ะอาจารย์เลิศที่สุดค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นคำศัพท์นะคะที่ผู้ชมได้เรียนรู้
อ่า
แต่ว่าคราวนี้เดี๋ยวเราต้องมาพูดเป็นประโยคยาวๆกัน เดี๋ยวให้อาจารย์สอนกัน
เจ้า
ในช่วงสนทนาภาษาลาวค่ะ
ไปกันเลย
เราได้เรียนรู้คำศัพท์กันไปเยอะมากค่ะ คราวนี้มาพูดได้เป็นประโยคกันดีกว่า สมมติว่าฝ้ายอยากจะแนะนำอาชีพของตัวฝ้ายเอง
อ่าฮะ
แล้วก็อาชีพของคุณพ่อ
เจ้า
จะมีวิธีการพูดยังไงอ่ะสมมติของอาจารย์ก่อน
สมมติของอาจารย์เนาะอาจารย์ก็จะบอกว่าค่อยเป็นอาจารย์
อ่ะ อ่า
พ่อของค่อยเป็นสร้างไฟฟ้า
อ่าก็คืออาจารย์เนี่ยเป็นอาจารย์
อ่า เจ้า
แล้วก็คุณพ่อนี่คือเป็นช่างไฟฟ้า
แม่นแล้ว
โอเค งั้นถ้าฝ้ายลองพูดของฝ้ายดูนะลองดูว่าจะถูกหรือเปล่าให้ลองพูดดู
อ่ะ อ่าลองเว้าเบิ่ง
ได้ค่ะ ค่อยเป็นพิธีกร
อ่า
พ่อของค่อยเป็นอาจารย์
เออ
ได้อยู่ไหมคะ คุณพ่อไปเป็นคุณครูเหมือนกัน
อ๋อแม่นบ่
อ่า
สมพอเขามีอันนั้นคือกันเนาะ
ใช่เหมือนกันค่ะ
<laughs> โอเคเขาจะ
ได้ได้อยู่ใช่ไหมคะความหมายถูกแต่สำเนียงอาจจะต้องมีการปรับอะไรเล็กน้อยๆ
ได้ได้ อันนี้ก็คือเริ่มเก่งแล้วเลย
อ๋อ
เจ้า
มีกำลังใจในการฝึกเลยค่ะอาจารย์ค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อสมมติว่าเราจะพูดต่อว่าที่โรงพยาบาลเนี่ย
<laughs> อืม
มีทั้งแพทย์พยาบาลแล้วก็เภสัชกร
อืม
พูดยังไงคะ
อ๋อ อันนี้เนาะก็คือมันมันยักยาวหน่อยนึงเนาะอหย่างเกาะน้องฝ้าย
ที่โรงพยาบาล
ทวนมาอีก ที่
ทีละคำ
ที่โฮงหมอ
ที่โรงหมอ
โฮงหมอคือโรงพยาบาลภาษาลาวเอิ้นโฮงหมอ
โฮงหมอ
เออ
โฮงหมอคือโรงพยาบาล มีทั้งแพทย์
มีทั้งหมอ
มีทั้งหมอพยาบาล
พยาบาล
พยาบาล
แมน
และเภสัชกร
และเภสัช
และเภสัช
เออบางคนเอิ้นแพทย์การยา
แพทย์การยา
เออเภสัชกรคือมันเป็นคำใหม่เนาะ
ค่ะค่ะ
แต่คำลาวนี่ก็เจ้าจะใช้บอกว่า แพทย์การยาก็คือดูแล
คนทำยา
แม่นแล้ว
อ๋อ
ก็คือดูแลเรื่องยาอย่างทั้งหมด
อืมอืม
ก็คือแพทย์การยา
ได้เหมือนกันหรือจะเภสัชก็ได้เหมือนกัน
ได้ เภสัชก็เข้าใจทั่วถึงแล้ว
อ่ะแล้วถ้าคราวนี้สมมติว่าฝ้ายจะถามเพื่อนฝ้ายถามเขาเนี่ยว่าเนี่ยเขาอ่ะมีอาชีพอะไรหรือว่าเขาทำอะไร
อืม อ๋อ
ถามยังไงคะอาจารย์
หมายถึงว่าน้องฝ้ายจะถามหมู่
อืมถามเพื่อน
ว่าจะว่าเขาอ่ะมีอาชีพอะไรทำอะไรแบบนี้แม่นบอก
ใช่ ทำอะไรใช่ค่ะ
อ่าภาษาลาวก็จะบอกว่า เจ้าเฮ็ดเวียกหยัง
เจ้าเฮ็ดเวียกหยัง
หยัง
หยัง
มาอีกแล้วน้องเอ้ย
หยัง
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 ขึ้นหูดังอีกแล้ว
อืมขึ้นจมูกเหมือนกัน
เจ้าเฮ็ดเวียกหยัง
เจ้าเฮ็ดเวียกหยัง เวียกคืออะไรคะอาจารย์
เวียกคืองานคำว่าเวียกเฮ็ดแปลว่าทำเวียกแปลว่างาน
ค่ะ อ๋อเฮ็ดเวียก
มารวมกันก็คือเฮ็ดเวียกก็คือทำงาน
ทำงาน
หรือบางคนบอกว่าเจ้าเฮ็ดการหยัง
ได้เหมือนกันเจ้าเฮ็ดการหยัง
ได้คือกัน หยัง
ทำงานอะไรเหมือนกัน
แม่นแล้ว
อืม จริงๆมันมีหลายคำแล้วก็หลายคำศัพท์หลายอาชีพมากๆที่ฝ้ายก็ยังคงอยากกลับไปฝึกที่บ้านด้วยตัวแฟลชการ์ดเมื่อสักครู่ก็คิดว่าจะได้พัฒนาในการพูดภาษาลาวให้ชัดมากขึ้นนะคะ
เจ้า
คุณผู้ชมก็สามารถฝึกตามไปพร้อมๆกับเราได้นะคะ ด้วยการชมรายการย้อนหลังค่ะ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ETV ไทย ดอท ที วี นะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปฝึกในการพูดภาษาลาวเพิ่มเติมกันก่อนดีกว่า วันนี้นะคะ
เจ้า
สวัสดีค่ะ
สบายดี